สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับผมในช่อง ZeNithX กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ในเซิร์ฟ 579 นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะ เป็นเดือนมีนาคมนะครับผม แล้วก็มีทางด้านของ เจ้าตัว อะไรวะ กระบองเหล็ก UR นะครับ เข้ามาแล้วนะครับเนาะ แล้วก็อัปเดตพลังนะครับ วันนี้ก็อยู่อันดับที่ 14 นะครับ แล้วก็ นี่ตารางล็อกอินใหม่นะครับ อ๋อ ประมาณนั้นนะ ไหนมาดูหน่อยสิ ผมก็ไม่ได้เอานะสำหรับกระบองเหล็ก UR นะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนั่นเอง นะครับ ก็เลยไม่ได้เอานะ
俺の街に落ちてんじゃ
แต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็อยากอยู่นะ
俺の名は
ในเซิร์ฟ574 นะ เพราะว่าผมมีกระบองเหล็ก SSR นะ SR บวกอะโอเค เอามาสุ่มตัวม่วงกัน หน่อยดีกว่านะครับ เพลินๆ ชิวๆ นะ ถ้าเกลวินมาเป็นเรื่องที่แจ่มมาก ถ้าเกลวินมาผมก็ไม่ปั้นโคเกสึนะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。もう逃げ場はないぞ。
โอเค ไอแลส
俺の街に落ちてんじゃねえ。俺はバリカスタムよろしくZ マーク。
โอเค ขาแมน ขาแมน โอ้โห แล้วก็ไปดู House กันหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฟิกเกอร์ผมอยู่ที่กลุ่มที่ 5 นะ ถ้ากลุ่มที่ 6 ก็คือต้อง ครบ 36 ดาวนะครับ ซึ่งผมยังทำไม่ได้นะ เพราะว่า มันยังยากอยู่นะ โอ้ขออภัยนะครับ คือมันยากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงนี่นะครับ ตรงฝึกนะ แล้วก็นี่ก็เวล 1 ทั้ง 2 นะครับ โอเค แล้วเรามาทำ ทางด้านของตรงนี้นะครับ ก็คือ เฟสวิจัยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราก็ไปเลื่อนระดับทางด้านของ ลานประลองกันด้วยละกันนะครับ วันนี้นะ เลื่อนระดับ เลื่อนระดับลานประลอง
趣味でヒーローをやっているものだ。
ตอนนี้ผม กดไป ซิทอัพทำไปแล้วอ่ะ อันนี้ นี่อ่ะ โอ้โหนานอีก ดูโฆษณา
พลาดสิทธิพิเศษลูกค้าใหม่
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ ปลดมาถึงนี่แล้วนะ Silver Fang แล้ว แต่คือ มันมีตรงเนี้ย ปลดไว้2ช่อง เดี๋ยวผมจะมาทำตรงนี้ให้มันเต็มก่อนแล้วกัน โอเค ที่ก็เหลือเยอะแต่ได้ซ้ำ fuck you fuck you โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเลื่อนระดับ ขึ้นเป็นระดับ ไดมอนด์กันดีกว่าแล้วครับผม ขอสมคู่กับสมฟรี สมฟรี สมฟรี เอ้ย ขอยุติธรรม นี่ครับ เลื่อนระดับลานประลองครับ ไปครับ คนแรกครับ ต้องสู้กับ EI อังนะครับ มาเลย มาเลยเจ้า EI อัง โอเคครับ ชนะครับ ได้เหรียญ ไม่ชื่อเหรียญอะไรครับ เหรียญยศมา 1,000 นะเมื่อกี้ ต่อไปก็เจอกับหน้ากากหวานนั่นเองนะครับ ไป let's go ผมจะข้ามนะ คือสมัยก่อนคือยากมากอะตอนเจอกับ Police Prisoner อะ แต่ตอนนี้มีโซนิกก็คือจบครับ โซนิก ฝั่งสีเงาก็คือจบ เนี่ย พูลิสแม่งต่อยแรงจริงๆอะไหนเนี่ยดูต่อยกูดิ Dark Angel Rush ยังไม่ได้อันติเลยพูลี <laughs> โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ผ่านครับ เข้าสู่กลุ่มเพชรนะครับ หรือกลุ่มไดมอนด์ โอเคนะครับ แล้วก็ดันลานประลอง ถือลานประลองไป ข้ามไปเลยนะครับ โอเคครับ เล่นไปเลย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่จะมา บอกว่านะครับ 579 นี่คือได้ขึ้นลานประลองเป็นกลุ่มเพชรได้แล้วนะครับ ก็ กิจกรรมตัวใหม่เข้าก็คือกระบองเหล็ก UR นั่นเองนะครับ เนาะ คือพลังตอนนี้ผมยังติดท็อป 20 อยู่นะ ท็อป 10 นั่นเองนะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ดันพลังนะ ถ้าดันก็น่าจะ ท็อป 10 แล้วนะครับ ตอนนี้นะ ชิวๆนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ 138 นะ ไม่รู้ว่า โอ้ เอากรอบไม่ได้แล้ว ครับ เข้าไปยึดกันหมดแล้วนะ ก็จะเอากรอบซะหน่อย โอเคครับแลกตัวมาตัวอัพดาว แล้วก็ตัวแดง วันนี้
ほんと
โอเคเดี๋ยวไปอัพจักรพรรดิเด็กกันหน่อยนะ
私何それ、くだらないな。
โอไออีกแล้วอ่ะ ไม่รู้จะขึ้น3ขีดได้หรือเปล่านะสำหรับจักรพรรดิเด็ก โอเคขึ้นไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยว
地上人ども覚悟しろだバカ。
เราไปเล่นนั้นก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะ
今日の目的は皆殺し。これは我の今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
เดี๋ยวขออัพนี่ก่อนกูก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนกับ G4 นะ ผมจะมาเปลี่ยนกับ G4 นี่นะวันนี้
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
ก็ของก็พร้อมแล้วตอนนี้ นี่ครับ เอ้ยนี่
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。これは我の戦闘AI の性能。
G4 มันใส่ของอะไรอยู่อะของฟ้า ยังใส่ของฟ้าอยู่นะ บ้านฉันมีปาร์ตี้ขยันจัดจังวะ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ผม ขึ้น 1,000 ซับได้เร็วๆนี้นะครับภายในปีนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม